แมวเปอร์เซียได้เป็นแมวที่ฉลาดมาก เขารู้วิธีการอ้อนตอนไหนสมควรอ้อน โอ้ตอนตอนไหนสมควรที่จะแบบว่าอยู่สันโดษ อืมต้องเอาขี้ตาออกแล้วลูก เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าพอเปิดประตูบ้านปุ๊บอ่ะเขาจะวิ่งออกจากบ้านไหม ขนก็นุ่มนุ่มมาก ปกติแล้วฟูฟูจะไม่ไม่นอนกับกับคนนะคะ คือถ้าน้องเขา จะนอน บนพื้นมากกว่า เขาจะไม่ชอบ แต่สมมติถ้าเขาจะมาอ้อนเนี่ย เขาจะเข้ามาอ้อนแล้วก็มานอนอยู่บนตัวค่ะ แล้วก็มานวดนวดนวด นี่เป็นนิสัยของฟูฟู เกิดถ้าเขาไม่ต้องการอะไรเนี่ยเขาจะอยู่เฉยๆ อยู่คนเดียว แต่อันนี้รู้เลยนะคะว่ามาแบบนี้แสดงว่าเขาต้องมาอ้อน เขาต้องการอะไรสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวเราไปเปิดประตูบ้านกันค่ะ ดูสิว่าเขาจะ วิ่งออกจากวิ่งออกจากในบ้านไหม ฟูไป นั่น นี่ ไปไหม ไปไหม ดูไอ้พวกนี้ โอ้ย นอนกัน เชง สมเชง อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปกัน เขาชอบมานอนเนี่ย บนเก้าอี้ของเขาทุกครั้งอะ ถ้าเขาจะเข้ามาในห้องนอนเขาจะนอนบนเก้าอี้ มาละ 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 ดูสิ เปิดประตู กู มา
นี่เรามาดูฟูฟูกันนะคะ อันนี้ พอน้องออกจากบ้านน้องชอบมาเล่นแถวนี้ ฟูฟูลูก เอ๊ะ มาแล้ว กินข้าวหรือยัง ฟู ฟูฟู ฮัลโหล อันนี้นะคะ น้องเขาจะมาชอบ เดินมาเล่นข้างบ้านหรือว่าเขาจะไปนั่งตรงแท้งน้ำหลังบ้านนะคะ นี่ ดูดู ช่วงนี้เขากินอาหารค่อนข้างน้อยเป็นอะไรก็ไม่รู้ ฟู ฟูฟู ตายยายยาย เป็นไงลูกอืม ไอ้ยายโอ้ยดูขนสิ เอ้ย ไปละไปละไปละ ฟู แมวแมว ฟูฟู คนสวยนะคะ อันนี้ โอ๊ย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 ไปแล้วไปแล้วค่ะหนุนตรงนู้นนะคะ เขาจะเป็นคนที่ชอบ อันนี้เป็นหลังบ้านนะคะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนานมาก อันนี้ นะน้องเขาอยู่นู่นนะเห็นปะ โฟลูก คนสวยทำไมชอบไปนั่งตรงนั้น ตรงนั้น แมวจะชอบมาก จะชอบนั่ง เพราะว่า เอ่อลมมันเย็นนะคะ ก็คือแล้วอีกอย่างหนึ่งตรงนี้ตรงที่แทงน้ำตรงนี้มันเป็นที่สูงด้วยค่ะ แมวก็เลยแบบว่าชอบ แบบเขาชอบแบบว่ามานอนตรงนั้นทุกวันเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันในโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เฟอร์ <laughs> คันคันคันลูก